สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันชื่อนางสาวพจนีพลบุญ
และนางสาวปิยธิดาหลายบุญ
กับพวกเราทีม SPS AI มาจากโรงเรียนสีชมพูศึกษา
SPS AI
องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งมีครูที่ปรึกษาดังนี้ 1. นายนพคุณสืบเลย
2. นายปัญญาคำสมัย
ซึ่งโครงการที่เราจะมานำเสนอใน โดยโครงงานที่เราจะมานำเสนอในวันนี้มีหัวข้อว่า Protect My Home จุดเริ่มต้นในการทำโครงงานชิ้นนี้นะคะ
Protect My Home
คือพวกเราเห็นข่าวที่มีสัตว์ร้ายเข้ามาอยู่ในบ้านทำให้เจ้าของบ้านรู้สึกไม่ปลอดภัย ทั้งทางร่างกายและทรัพย์สินค่ะ ซึ่งพวกเราจึงนำ AI เข้ามาช่วยแก้ปัญหาในครั้งนี้ค่ะ มาแก้ปัญหาโดยโครงงานนี้นำเข้ารูปภาพจากกล้องWebCam ทำให้ AI เรียนรู้และนำไปทำงานร่วมกับโปรแกรม Scratch โดยประมวลผลและส่งข้อมูลเพื่อให้หุ่นยนต์ที่สร้างด้วย LEGO ทำงานค่ะ หลักการทำงานของ Project My Home นะคะ คือการฉีดสเปรย์อัตโนมัติด้วยกลิ่น และการเปิดปิดไฟเพื่อขับไล่สัตว์อันตรายให้พ้นจากพื้นที่บ้าน และยังสามารถเตือนด้วยเสียงให้คนในบ้านทราบได้ว่าเป็นสัตว์ชนิดอะไร วัตถุประสงค์การสร้าง Project My Home นะคะ 1. เพื่อป้องกันสัตว์อันตรายไม่ให้มาทำร้ายคนในบ้านและทรัพย์สิน 2. โดยการนำเทคโนโลยี AI เข้ามาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหา และ 3. เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายใจให้แก่ผู้อยู่อาศัยทั้งทางร่างกายและทรัพย์สินค่ะ อุปกรณ์และวิธีการทำ Project My Home นะคะ อุปกรณ์การออกแบบ 1. อุปกรณ์โครงสร้าง Jigo กล้องWebCam อุปกรณ์ LEGO หลอดไฟ ปลั๊กไฟ กระบวนการทำงานของ AI ที่นำมาใช้นะคะ มีโปรแกรม Scratch วิเคราะห์สัตว์อันตรายหรือไม่อันตราย Lego Mindstorm EV3 สั่งงานโปรแกรมให้ทำงานด้วยเงื่อนไขการฉีดสเปรย์หรือการเปิดปิดไฟ อุปกรณ์ Output ลำโพง หุ่นยนต์ ฉีดสเปรย์ผ่านมอเตอร์ Lego Mindstorm EV3 หุ่นยนต์เปิดปิดไฟสั่งผ่าน Lego Mindstorm EV3 วิธีการทำ Protect My Home นะคะ 1. ประกอบอุปกรณ์ Jigo ขึ้นมาเป็นโครงสร้าง 2. ติดตั้งโปรแกรม Scratch และให้โปรแกรมเรียนรู้ภาพสัตว์ที่เราต้องการให้อ่านค่าค่ะ 3. ทดลองและวัดค่าว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลนะคะ ขั้นตอนการทำงานของ Project My Home นะคะ คือเราจะเอาสัตว์ผ่านหน้ากล้องโดยใช้อุปกรณ์ LEGO ต่อทำให้สัตว์เคลื่อนที่ผ่านกล้องWebCam ค่ะ ขั้นตอนการทำงานที่ 2 ของ Project My Home นะคะ คือกล้องWebCam จะอ่านค่าและส่งเข้ามายังโปรแกรม Scratch และโปรแกรม Scratch จะส่งให้ Lego Mindstorm EV3 ทำงานค่ะ ขั้นตอนการทำงานที่ 3 ของ Project My Home นะคะ คือเมื่อ Lego Mindstorm EV3 ทำงาน จะส่งสัญญาณมาที่ Lego เพื่อทำให้สเปรย์ฉีดไล่สัตว์ และส่งสัญญาณไปยัง Lego เพื่อทำให้ปลั๊กไฟเปิดและแจ้งเตือนคนในบ้านค่ะ ผลการทดสอบการใช้งานสิ่งประดิษฐ์ Protect My Home นะคะ สัตว์อันตรายเราคิดเป็นร้อยละ 93% โดยงูเราทดสอบ 10 ครั้งอ่านค่าได้ 9 ครั้ง ตะขาบอ่านค่าได้ 10 ครั้ง หนูอ่านค่าได้ 9 ครั้ง ส่วนสัตว์ที่ไม่เป็นอันตรายคิดเป็นร้อยละ 80% สุนัขเราทดสอบ 10 ครั้งอ่านค่าได้ 8 ครั้ง ไก่ทดสอบ 10 ครั้งอ่านค่าได้ 9 ครั้งค่ะ ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในอนาคตนะคะ 1. การประมวลผลด้วยโปรแกรมที่แม่นยำและรวดเร็วจะทำให้เกิดประโยชน์ได้มากขึ้น และ 2. หากมีกล้องที่ตรวจจับภาพด้วยการซูมตัวสัตว์ได้ จะทำให้การวิเคราะห์เที่ยงตรงมากขึ้น และ 3. หากตรวจสอบกับสัตว์ได้โดยตรงทั้งการใช้กลิ่น แสง และเสียง จะทำให้เกิดค่าความแม่นยำมากขึ้นค่ะ และพวกเราขอฝาก Project My Home ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ